สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ AutoFun Thailand นะครับ และแน่นอนนะครับ คันที่อยู่ข้างๆผมนะครับ ก็คือ Honda Accord นะครับ รุ่นท็อปอย่าง e:HEV อาร์ เอส นะครับ เจ้าของค่าตัว หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้เนี่ยถือเป็นเจเนอเรชันที่ สิบเอ็ด ของ Accord แล้วนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างมากๆนะสำหรับรถคันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบขับเคลื่อนที่เปลี่ยนมาใช้ e:HEV ทั้งหมดนะครับเป็นครั้งแรกที่มีชุดแต่ง อาร์ เอส นะครับสำหรับรุ่น Accord แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่ให้มาในรถคันนี้เนี่ยถือว่ามีความโดดเด่นแล้วก็แตกต่างเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งทำให้ Accord เนี่ยตั้งเป้าหมายการขายของตัวเองว่าอย่างค่อนข้างจะ aggressive เหมือนกันนะ พวกเขาตั้งเป้าที่จะกลับมาเป็นผู้นำตลาด D segment อีกรอบหนึ่งแม้จะต้องเจอกับคู่แข่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Camry นะครับหรือบรรดารถไฟฟ้าที่มาจากประเทศจีนนะครับ ซึ่งมีbody ขนาดที่เป็น D segment ทั้ง บี วาย ดี Seal นะครับ แล้วก็รวมไปถึง Ora ศูนย์เจ็ด นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะต้องมาดูกันแหละว่าความยอดเยี่ยมของตัวรถที่มีการปรับมาใหม่ล่าสุดนี่เป็นยังไงกันบ้าง มากันที่รูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนก็แล้วกันนะครับ ถ้าคุณมองมาที่ Accord ตัวนี้นะครับ สิ่งที่คุณจะต้องรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากก็คือดีไซน์แล้วก็รูปทรงของตัวรถนะครับ มันจะมีความเป็น global มากขึ้นนะครับ คือปกติเนี่ยเมื่อก่อนในเวลา Honda ทำตลาดรถเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นโซนๆนะโซนเอเชียโซนอเมริกา แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ดีไซน์เนี่ยจะมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทั่วโลก มาดูกันด้านหน้าคุณจะเห็นเลยว่าชุดด้านหน้าเนี่ยนะครับ มีการออกแบบให้เป็นเส้นตรงตามแนวนอนเนี่ยนะครับทั้งคันเลย ไม่ว่าจะเป็นชุดไฟนะ ชุดกันชนหน้าซึ่งแบบว่ามีขนาดที่เตี้ยลง แต่ว่าอ้าออกในแนวกว้างที่มากขึ้นนะครับ ตัว H Mark ก็จะเป็นสีฟ้านะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเป็นโลโก้ของ e:HEV เป็นไฮบริดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ถ้ามาดูก็คือมันจะมีการติดตั้งเจ้าชุดแต่ง อาร์ เอส นี่เป็นชุดแต่งสีดำเนี่ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยรวมถึงกระจังหน้าสีดำโลโก้ อาร์ เอส เนี่ยเข้ามาเป็นครั้งแรก ซึ่งมันก็ทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ จุดที่คุณจะเห็นอีกอย่างก็คือฝากระโปรงหน้าเนี่ยมีการออกแบบให้มีดีไซน์ของมัดกล้ามรวมถึงไอหูตรงกลางเนี่ยที่มันสูงขึ้นมากว่าเดิมนิดนึง แม้จะมีการกดหน้ารถลงมาค่อนข้างต่ำเพื่อหวังผลในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับในเรื่องของการลู่ลมนะ แต่ออกแบบ hood มาให้มีความเป็นมิติที่ชัดเจนมากขึ้น ข้อดีของมันก็คือเวลาถ้าเกิดอุบัติเหตุนะครับ hood ตรงนี้เนี่ยจะช่วยลดความรุนแรงจากอุบัติเหตุนะครับให้กับคนที่เดินถนนได้ คุณมองมาที่ด้านข้างของตัวรถเนี่ยอีกจุดที่คุณสังเกตก็คือตัวรถเนี่ยนะครับจะมีความยาว ที่มากกว่าเดิมนะครับ แม้ตัวเลขจะบอกว่ายาวขึ้นแค่ หก เซนกว่าๆหกสิบแปดมิลลิเมตรนะ แต่การยืดระยะล้อทั้งสองฝั่งทั้งด้านหน้าและด้านท้ายออกไปให้อยู่ชิดด้านหน้ากับด้านท้ายกันชนของตัวรถมากขึ้นเนี่ย มันทำให้ดีไซน์ของตัวรถเนี่ยถูกขยายออกในแนวยาว รวมถึงตัวหลังคาเองที่ออกแบบมาให้มีลักษณะของคูเป้นะครับ ลักษณะที่ค่อนข้างจะเตี้ย แล้วก็มีเส้นโค้งที่ลาดชันแบบรวดเร็วเนี่ยนะครับ ลาดลงไปที่เสาดีอย่างรวดเร็วเนี่ย มันก็เลยทำให้ตัวรถในภาพรวมเนี่ยกว้างขึ้นยาวขึ้นนะครับ แล้วก็มีลักษณะที่เตี้ยลงอย่างชัดเจน การติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆในตัวรถเนี่ยจะเป็นดีไซน์แบบใหม่ที่มีการเน้นเรื่องของการใช้งานที่มันมากขึ้น อย่างถ้าคุณมาดูที่กระจกมองข้างด้านซ้ายเนี่ย ซึ่งเป็นกระจกที่มีทั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาและ Honda Lane Watch เนี่ยติดตั้งอยู่ Lane Watch เนี่ยถูกเปลี่ยนมาอยู่ที่ตำแหน่งมุมของกระจกด้านบนนะครับ ปกติเดิมเนี่ยมันจะติดอยู่ใต้กระจกนะ มุมมองที่ได้จาก Lane Watch เนี่ยจะกว้างขึ้น แล้วก็เห็นได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับ ในรุ่นท็อปเนี่ยก็จะมาพร้อมล้ออลอยนะครับ ซึ่งจะเป็นล้ออลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ มาพร้อมยาง สองสามห้า สี่ห้า สิบแปด นะ ตัวยางที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็นมิชลินให้มาเลยนะครับ อันนี้ถือว่าเลือกยางที่เหมาะกับการใช้งานคือเน้นเรื่องของความนุ่มเงียบนะครับ เน้นเรื่องของความสปอร์ตนิดนึงนะ ตัวล้อแม็กเนี่ยออกแบบมาเป็นดีไซน์ two-tone เป็น ห้า ก้านนะครับ เรียกว่าสวยเลยอ่ะ จริงๆเป็น ห้า ก้านเดี่ยว แต่ว่าด้วยดีไซน์มันเนี่ยทำให้ดูเหมือนเป็น ห้า ก้านคู่นะครับ ก็โดยภาพรวมเนี่ยสวยเลยนะครับ ถ้าได้คาลิเปอร์เบรกที่เป็นสีๆอีกนิดนึงอ่ะผมว่างามงดงามแงะเลยนะครับ หลังคา panoramic sunroof ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็พอเป็น อาร์ เอส ก็จะมาพร้อมเสาอากาศแบบครีบฉลามติดตั้งมาให้ ตัวประตูเนี่ยที่เป็น Smart Entry เนี่ยนะครับ ก็ให้มาครบครันนะ ทั้งในส่วนของคีย์การ์ดก็ให้มาตัวรีโมทแล้วก็ให้มาหมดเลยนะครับ เรียกว่าครบๆไปเลยแบบไม่ต้องคิดอะไรมาก มาดูกันที่ด้านท้ายนิดนึงนะครับ พอเป็นรุ่น อาร์ เอส นะครับ แน่นอนมันก็จะต้องมาพร้อมสปอยเลอร์หลังสีดำเนอะ ตัวชุดไฟของ Honda เนี่ย มันเป็นดีไซน์ที่ออกแบบต่อเนื่องไปจากด้านหน้า ก็คือเน้นในเรื่องของความกว้าง แล้วก็ในเรื่องของการเป็นเส้นสายที่ต่อกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทั้งคันรถ ไฟท้ายเนี่ยลากยาวทั้งฝากระโปรงเลย สวยงามนะครับ แล้วก็มาพร้อม H-Mark ที่เป็นสีฟ้าเหมือนกันนะครับ ผมว่าจริงๆเอาจริงๆด้านท้ายเนี่ยผมชอบด้านท้ายของตัวตัวรถคันนี้มากกว่าด้านหน้าด้วยซ้ำนะ เพราะว่ามันดูแบบเนี้ยบเรียบหรูแนวๆแบบรถยุโรปอ่ะ ซึ่งผมว่าเป็นการดีไซน์ที่น่าสนใจเลยสำหรับ Honda Accord นะครับ แล้วก็ด้านท้ายด้านล่างเนี่ยก็ยังมาพร้อมชุดแต่งที่เป็นเจ้าชุดแต่งสีดำมันเหมือนกันนะครับ เพื่อบอกว่ามันเป็นรุ่น อาร์ เอส อ่ะเปิดดูด้านท้ายกันหน่อยนะ ว่ากว้างขวางใหญ่โตขนาดไหน จุดที่ Honda Accord ผมว่าทำได้ค่อนข้างดีมาแต่ไหนแต่ไรก็คือในเรื่องของการดีไซน์ในส่วนของฝาห้องเก็บของนะครับ ซึ่งกว้างมีความสูงที่สูงขึ้นมาจากพื้นไม่มากนะครับ แล้วก็ความกว้างของการเข้าไปในห้องเก็บสัมภาระเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ มีความกว้างมีความลึกที่ดี คุณสามารถใส่กระเป๋าเดินทางเนี่ยนะครับที่เป็นใบใหญ่แบบ ยี่สิบเก้า นิ้ว สามสิบ นิ้วเนี่ยในห้องเก็บของของรถคันนี้ได้อย่างสบายเลยนะครับ จุดที่หลายๆคนอาจจะหาไม่เจอในตัวรถก็คือตำแหน่งของการพับเบาะนะครับ ตัวเบาะเนี่ยสามารถพับได้นะครับ เบาะหลังพับได้แบบทั้งแผ่นก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเป็นสเปคสำหรับเมืองไทย ถ้าเป็นสเปคที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะพับได้ หกสิบ สิบ สี่สิบ พอมาเป็นสเปคไทยนะครับ ก็จะพับเป็นแผ่นไปเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวสวิตช์พับเนี่ยจะอยู่ที่ด้านหลัง พอพับไปมันก็จะช่วยเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระที่เป็นชิ้นยาวเนี่ยได้นะ แต่ว่ามองไปจากตรงนี้คุณก็จะเห็นเลยว่ามันไม่เรียบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะสอดวัสดุที่เป็นชิ้นใหญ่ๆยาวๆเข้าไปเนี่ยก็ต้องสอดให้ผ่านข้ามไอ้แท่นตรงกลางที่มันเป็นช่องใหญ่ๆขึ้นมาตรงเนินตรงนั้นน่ะนิดนึงให้ได้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นส่วนของที่เก็บชุดซ่อมยางฉุกเฉินนะครับ ที่ให้มาเป็นที่เรียบร้อยมีในส่วนของฮุกสำหรับการห้อยของเนี่ยให้มา ก็เรียกว่าครบครันนะครับ แต่ถ้าถามว่ายังไม่มีอะไรนะครับ ก็คือไม่มีไอตัวบานประตูท้ายไฟฟ้านะครับ ถ้ามีบานประตูท้ายไฟฟ้ามันก็จะมาพร้อมไอ้พวกเตะเปิดนู่นนี่เนี่ยตัวนี้ยังไม่มีมาให้นะ โดยรวมความเนี่ยเอาภายนอกก่อนแล้วกันนะครับ ผมว่าเป็นดีไซน์การออกแบบของ Accord ที่น่าสนใจเลยคือ Accord เดิมเนี่ยพอเราพูดถึง Accord เราจะนึกถึงรถคันใหญ่ๆ เน้นความ โอ อา หรูหรานะ แต่พอมารุ่นเนี่ยนะครับพูดได้เต็มปากว่ามีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็ยิ่งถ้าเป็นเวอร์ชัน อาร์ เอส ที่มีตัดด้วยชุดแต่งสีดำเนี่ยมันยิ่งดูแบบเฟี้ยวอะนะครับเอาจริงคือชอบแล้วก็การเล่นพวกดีไซน์ชุดคงฟงคมไฟหน้า มีรมดำมีเป็นชุดไฟสีดำทุกอย่างเนี่ยนะครับภายนอกของตัวรถเนี่ยลงตัวกับเดิมทำให้ช่วยลดอายุนะครับสำหรับผู้ใช้งาน Accord ลงได้เดิมทีเนี่ย Accord จะเป็นกลุ่มพวกแบบทำงานไปสักระยะหนึ่งมีอายุหน่อยนึงอะไรเงี้ยอันนี้ผมเชื่อว่าพวกกลุ่มแบบ first jobber หรือกลุ่มครอบครัวหรือกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยก็สามารถซื้อไปขับได้เลยครับเดี๋ยวไปดูภายในกันต่อครับ ห้องโดยสารภายในนะครับของเจ้า Accord นะครับก็แบ่งเป็นสอง part เนอะ part หนึ่งก็คือผู้โดยสารตอนหลังก่อนนะครับผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยตำแหน่งการนั่งจะไม่เตี้ยกว่าเดิมมากนะครับถือว่ามีการออกแบบดีไซน์มาในคล้ายๆรุ่น gen ตอนที่เป็น Gen สิบเลย แต่ตัวเบาะด้านหลังเนี่ยจะมีการออกกระชับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็มีในการเพิ่มอุปกรณ์ที่สำคัญมากคือระบบเตือนนะครับสำหรับการคาดเข็มขัดนิรภัยสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับมีในส่วนของช่องปรับอากาศด้านหลังมาให้แล้วนะครับแต่ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยราคาระดับนี้นะควรจะให้แอร์แยกสำหรับผู้โดยสารตอนหลังไปเลยด้วยซ้ำนะแต่ว่าอันนี้ก็ Honda ก็ยังไม่ได้ให้มานะครับมีช่องชาร์จไฟแบบ ยู เอส บี ซี นะครับสองช่องให้ที่ด้านท้ายนะครับก็เรียกว่าเพียงพอต่อการใช้งานที่เท้าแขนพร้อมที่วางแก้วอะไรเนี่ยก็ให้มาครบครันม่านบังแดดประตูด้านข้างก็ให้มาครบครันนะสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับแต่การเปลี่ยนแปลงจริงๆเนี่ยอยู่ที่ตอนหน้าครับผมถ้าคุณมาดูที่ห้องโดยสารตอนหน้าคุณจะเห็นดีไซน์ที่หนึ่งคือมันจะมีดีไซน์บางส่วนที่ถอดออกมาจากพวก Civic ที่เราคุ้นเคยกันดีเนาะไอตัวชุดแต่งด้านหน้าที่เป็นตะแกรงตะแกรงอย่างเงี้ยนะครับเราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วใน Civic นะมีในส่วนของหน้าจอซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับที่ Honda ใช้หน้าจอ สิบสองจุดสาม นิ้วนะเดิมทีหน้าจอของรถยนต์ Honda ทั่วๆไปเนี่ยมันจะเป็น สิบ นิ้วนะครับตัวนี้จะเป็นหน้าจอ สิบสองจุดสาม นิ้วขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อนะครับ Android Auto Apple CarPlay นะครับแบบไร้สายและที่สำคัญเนี่ยมีในส่วนของ Google Assistant นะครับติดตั้งมาเลยหมายความว่าคุณเข้ามาในตัวรถคุณไม่ต้องเชื่อมต่อกับอะไรเลยคุณก็สามารถใช้งานเจ้าตัว Google Assistant เนี่ยนะครับในการดูแผนที่เปิดเพลงฟังนู่นฟังนี่ทำอะไรทุกอย่างที่เป็นบริการของ Google ได้หมดเลยและแน่นอนครับมันก็มาพร้อมให้ Google นะครับก็เป็นระบบที่ช่วยเหลือสำหรับ Google ขึ้นมาได้นะครับ อันนี้เนี่ยถือว่าสะดวกโยทินดีนะ ผมว่าใช้งานได้ง่ายดี อันนี้ผมชอบนะ แต่ว่าถ้าถามความเคยชินจริงๆอ่ะเราก็จะชินกับการเสียบ Android Auto มากกว่านะครับ ให้ Wireless Charger มาเรียบร้อยนะ ให้ช่องชาร์จไฟแบบ ยู เอส บี ซี มา สอง ช่องนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นปุ่มที่ใช้ในการควบคุมระบบต่างๆ ซึ่งเราสามารถเลือกใช้งานมันได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว อันเนี้ยผมถือว่า <coughs> มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่อะนะครับ มีความเป็นรถยุโรปมากขึ้น ถ้าใครจำกันได้ไอ้ฟังก์ชันตรงนี้มันจะก็จะคล้ายๆพวกแบบ iDrive อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งมันทำให้แบบการควบคุมต่างๆ ภายในตัวรถเนี่ยทำได้อย่างง่ายดายมากขึ้นนะครับ รถคันนี้มาพร้อมครั้งแรกของ Accord เยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว Ambient Light นะ ซึ่งมีโหมดการควบคุมไฟนะครับ ซึ่งเป็นการเลือกใช้งานครั้งแรก มาพร้อมกับถุงลมนิรภัย แปด ใบครั้งแรกนะครับ ถามว่า แปด ใบเนี่ยเพิ่มอะไรมา ก็คือเพิ่มถุงลมนิรภัยหัวเข่านะครับสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสารเป็นครั้งแรก เบาะฝั่งผู้โดยสารเนี่ยปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางเป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็ให้พวกอุปกรณ์ออปชันที่หลายๆคนรู้กันอยู่อย่างพวกแบบอ่า panoramic roof อย่างเงี้ยนะครับ ก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยเปิดได้ใช้งานได้กว้างขวางสวยงามนะครับ มีการปรับเพิ่มระบบ e-drive นะครับ ที่เป็นขับเคลื่อนด้วย อี วี นะ แต่ว่าเพิ่มระบบชาร์จมาให้ด้วย ถ้าคุณเข้าไปที่ระบบชาร์จนะครับ ขับรถที่ความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ หนึ่ง นาที คุณจะได้ระยะทางวิ่งด้วยไฟฟ้าเพิ่มมา หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ทางวิศวกรของ Honda เนี่ยบอกเอาไว้นะครับ ให้ตัวเบรกมือไฟฟ้าพร้อม Auto Brake Hold ติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็พวงมาลัยก็เป็น multifunction แต่ไอ้แป้นข้างหลังเนี่ยไม่ใช่ Paddle Shift นะ มันจะเป็นคล้ายๆตัว Generator นะครับ ซึ่งมีฟังก์ชันในการใช้งานเนี่ยที่ซ่อนเอาไว้เยอะมากเลย เดี๋ยวอาจจะต้องมาคุยกันอีกทีนึงตอนที่เอารถไปขับเดี่ยวนะ ว่ามันใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ หน้าจอแสดงผลเนี่ยให้รายละเอียดค่อนข้างสูง แล้วก็เปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยไปตามสิ่งที่เราดูนะ ถ้าคุณเข้าไปในโหมดของแผนที่เนี่ยตัวหน้าจอมันจะแสดงแผนที่เนี่ยขนาดใหญ่ๆบนหน้าจอเลย อันนี้ผมถือว่าแบบเป็นฟังก์ชันที่ดีนะ แล้วก็ให้ตัว Head Up Display นะครับ ซึ่งเป็น Head Up Display ขนาดใหญ่ สิบเอ็ด นิ้วเนี่ยติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ เครื่องเสียงในรถเนี่ยกระหึ่มมากเลย แล้วก็มีเสียงที่แบบดีมากๆเลย เพราะว่าพวกเขาใช้ Bose นั่นเองนะครับ ลำโพง Bose ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกจะ แปด ตัวเนี่ยนะครับ ติดตั้งมารอบคันอย่างสวยงามเลย อื่นๆในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานผมก็ถือว่ามีความครบครันดีนะ มีพวกแบบเบาะปรับเบาะ memory อะไรพวกนี้ให้มาอย่างครบถ้วนสวยงามดีแล้วนะครับ ก็เอาจริงๆผมถือว่าเป็นรถที่ให้ออปชันที่แบบดีอะนะครับ แล้วก็มีความพยายามจะทำให้ตัวเองเนี่ยไปเป็นรถยุโรปมากขึ้นนะ อย่างผมยกตัวอย่างนะ เช่นระบบโหมดการขับขี่ทั่วๆไปเนี่ย ถ้า มันก็จะเป็น Eco Sport Normal ทั่วๆไปใช่ไหมแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปสำหรับเจ้าตัวเนี่ยก็คือเพิ่มโหมด Individual เข้ามา ถ้าใครจำโหมด Individual ได้คุณจะจำได้ว่ามันจะเจอกันในกลุ่มของรถยุโรปเนี่ยค่อนข้างเยอะอย่างพวก บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ก็จะเป็นโหมดการปรับโหมดการขับขี่ตามใจผู้ใช้งานก็คือเช่น เราอาจจะอยากได้เครื่องยนต์สปอร์ตแต่ช่วงล่าง comfort แต่ว่า Honda เนี่ยจะ advance ไปอีกก็คือปรับสีห้องโดยสาร หรือปรับอุณหภูมิแอร์ไปตามที่เราต้องการได้ด้วย อันนี้เป็นโหมด Individual จริงๆนะครับ เรียกว่าออปชันภายในของ Honda Accord เนี่ยถ้าจะพูดว่าเทียบชั้นรถยุโรปไปแล้วเนี่ยก็ไม่ผิดกติกานะ แต่ว่าต้องมาดูกันยาวๆว่าพอถ้าเอาไปใช้งานจริงๆเนี่ยความเสถียรของระบบพวกนี้เป็นยังไงบ้างและเหนืออื่นใดถ้าคุณซื้อรุ่น อาร์ เอส นะครับ ระบบทั้งหมดที่ผมพูดถึงเนี่ยจะควบคุมผ่าน Honda Connect ได้นะครับ จะควบคุมผ่านโทรศัพท์มือถือได้ และก็เป็นครั้งแรกเช่นกันนะครับ ที่ Honda ทำการติดตั้งระบบการอัปเกรดซอฟต์แวร์ผ่านระบบ โอ ที เอ Over the Air นะครับ มาให้ใน Accord รุ่นนี้ครับ โอเค ออปชันต่างๆ นานาครบครันสวยงามนะ เหลือเรื่องของการขับขี่นะครับ อย่างที่เรารู้กันว่า Honda มีการเลือกใช้งานเครื่องยนต์ e:HEV ตัวใหม่นะครับ สองร้อยเจ็ด แรงม้า สามร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ เดี๋ยวมาเราดูกันว่าขับขี่เป็นยังไง ช่วงล่างเป็นยังไง เดี๋ยวผมเอาเล่าให้ฟังครับ ก็จบเป็นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทดลองขับ Honda Accord Generation ที่ สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งพาหนะคู่ใจของเราวันนี้นะครับ ก็คือเจ้ารถเบอร์ สอง คันนี้นะ สีเนี่ยคือสีเงินนะ ไม่ใช่สีเทา ถ้าสีเทาเนี่ยจะสีเข้มกว่านี้นะ โดย Accord เนี่ยนะครับจะมาพร้อม สี่ สีให้เลือกนะครับ ขาวดำเทาเงินนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบในการเลือกไป แต่ผมว่าจริงๆเจ้าสีเนี่ยเป็นสีที่สวยมากเลย แล้วออกแดดเนี่ยสีจะสะท้อนแสงเล่นแสงค่อนข้างดีเลย ถ้าถ้าจะซื้อ Accord เนี่ยพิจารณาสีนี้ไว้ด้วยนะ อันนี้ความชอบส่วนตัวของผมเลยแล้วกันนะครับ ก็ในเรื่องของการขับขี่ต้องบอกว่า Accord Gen นี้นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะมาก จากการเป็นรถยนต์ที่หลายๆคนอาจจะจำกันได้ และมีภาพจำของ Honda Accord เนี่ยในฐานะรถยนต์ของผู้บริหารเนอะเน้นความสะดวกสบายโอ่โถงห้องโดยสารตอนหลังนั่งสบายๆเนี่ยนะครับ เจนนี้เนี่ยถูกออกแบบมาให้ขับขี่ได้อย่างสนุกสนานมากขึ้น โอเค สมรรถนะตัวเลขของเครื่องยนต์เนี่ยนะครับ อาจจะแบบว่าพูดปุ๊บอาจจะไม่ได้ว้าวหรือหวือหวามากนะ ตัวแรงม้าเนี่ยสองร้อยเจ็ด แรงม้าแรงบิดสูงสุดเนี่ยเพิ่มไปแล้วก็อยู่ที่ สามร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ แต่เรื่องของการ detail ของการออกแบบต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบมอเตอร์ การออกแบบระบบเกียร์ หรือการออกแบบตัวแบตเตอรี่เนี่ยให้สามารถช่วยส่งกำลังอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับพร้อมโหมดการขับขี่ที่สามารถเลือกได้ สาม โหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น อี วี Hybrid หรือว่าเจ้าตัว Engine Mode ซึ่งใช้เครื่องยนต์เนี่ยพุ่งไปที่ล้อโดยตรงเลย โดยใช้ที่ความเร็วสูงเนี่ยนะครับ เอาจริงๆถ้าถามผมนะ การตอบสนองของรถเนี่ยทำได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ แล้วก็มีลักษณะของความไหลลื่นของการออกตัวรถเนี่ยที่ดีกว่ารุ่นเดิมอย่างชัดเจนเลย ถ้านับในกลุ่มรถที่เป็น D segment ด้วยกันนะครับ แพ้แค่รถไฟฟ้าแหละนะครับ แต่ว่าในส่วนของรถที่เป็นคู่แข่งใน segment เดียวกันเนี่ยไม่แพ้ละตัวเนี้ยนะครับให้การตอบสนองของเครื่องยนต์ที่ไหลลื่นมากๆนะครับ ตั้งแต่ความเร็วต่ำไปจนถึงความเร็วกลาง แต่พอเข้าช่วงความเร็วสูงที่เป็น Engine Mode เนี่ยผมกลับรู้สึกว่า เสียงของเครื่องมันดังไปนิดนึงนะครับแค่นั้นเลยแต่ว่าถ้าถามเราว่าในการใช้งานปกติของเราที่ความเร็วตั้งแต่ศูนย์ไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยตัวเครื่องยนต์ตัวนี้ถือว่ารองรับและตอบสนองต่อการขับขี่ที่ค่อนข้างดีเลยจุดที่น่าแปลกใจสำหรับผมในวันนี้แล้วกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะต้องขอยืมยาวๆอีกรอบนึงแล้วค่อยมาพิสูจน์กันก็คือ ตำแหน่งของเบาะที่นั่งคู่หน้ากลับสบายกว่าเบาะที่นั่งคู่หลังนะครับจะบอกว่าเป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อการขับขี่ก็ว่าได้นะครับอาจจะเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าตัวเบาะที่นั่งด้านหน้าเนี่ยมีการปรับตัวเบาะเนี่ยที่ละเอียดมากขึ้นนะอย่าลืมนะว่าเขาใส่เบาะที่นั่งที่ปรับไฟฟ้าได้แปดทิศทางเนี่ยมาให้ผู้โดยสารตอนหน้าด้วยเพราะฉะนั้นการปรับตัวเบาะให้รองรับกับสรีระเนี่ยนะครับก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายมากขึ้นในขณะที่เบาะหลังเนี่ยแม้ตำแหน่งการนั่งเนี่ยจะอยู่ค่อนข้างดีคือเตี้ยแล้วก็มีเบาะที่ค่อนข้างจะโอบกระชับเนี่ยนะครับแต่ด้วยความเป็นเบาะหนังเนี่ยเราก็จะตัวลอยๆจากเบาะนิดนึงเหมือนเดิมยกเว้นคุณจะคาด belt ล็อกตัวเองไว้กับเบาะแล้วก็ด้วยเบาะที่ไม่สามารถจะปรับเอนได้เนี่ยนะครับมันก็จะมีลักษณะการนั่งที่เป็นนั่งแล้วเข่าลอยอยู่นิดๆอย่างที่เราบอกเนอะแล้วก็ตัวของความกว้างขวางไม่ใช่ปัญหาแต่ว่าด้วยลักษณะของตัวรถที่ออกแบบมาเป็นทรงคูเป้เราจะรู้สึกอึดอัดที่ด้านศีรษะนิดนึงเพราะฉะนั้นสรุปไปสรุปมาผมก็รู้สึกเลยว่าเบาะนั่งคู่หน้าเนี่ยสบายมากๆเลยนะครับเป็นรถที่ถ้าเกิดผมซื้อไปแล้วผมจะแนะนำให้ผู้ใหญ่ในบ้านผมนั่งเนี่ยผมก็จะให้นั่งที่เบาะหน้านั่นแหละนะครับแล้วผมเป็นคนขับให้ตรงส่วนของคนขับเนี่ยเป็นเหมือน command center เล็กๆของของรถเลยนะครับเรียกว่าการควบคุมทุกอย่างภายในตัวรถเนี่ยสามารถทำได้อย่างง่ายดายทุกอย่างอยู่ในระยะของมือเอื้อมหมดเลยอันเนี้ยดีมากๆนะครับโหมดชาร์จที่ให้มาเนี่ยช่วยยืดอายุของการขับขี่ของแบตเตอรี่ได้นะครับแม้ทั้งคุณขับขี่อยู่เพียงแต่ว่าเมื่อคุณเปลี่ยนไปใช้โหมด อี วี ล้วนๆในการขับขี่เนี่ยตัวรถมีระยะทางที่วิ่งด้วย อี วี เนี่ยไม่ได้ไกลสักเท่าไหร่นะอันนี้ก็ต้องลองดูว่ากันไปเมื่อกี้เนี่ยเราลองจากศูนย์ถึงร้อยกันดูในรถนะครับโดยน้องที่นั่งไปกับผมเนี่ยนั่งสองคนเนี่ยนะครับความเร็วศูนย์ถึงร้อยเนี่ยอยู่ที่ประมาณสิบวิแต่ว่าเนื่องจากข้อจำกัดมันเยอะเหมือนกันเพราะว่าวิ่งบนพื้นที่มีทรายด้วยแล้วก็ฝนเริ่มตกด้วยแล้วก็เป็นลักษณะถนนนี่ไม่ได้เรียบ Honda เคลมนะครับรถคันนี้ว่าวิ่งศูนย์ถึงร้อยเนี่ยอยู่ที่ต่ำกว่าแปดวินาทีนะแล้วก็บอกว่ามันดีกว่าตัว Gen สิบเนี่ยนะครับอยู่ ศูนย์จุดหก วินาทีเลยทีเดียวเรียกว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะเดี๋ยวถ้าปล่อย test เดี๋ยวเมื่อไหร่เดี๋ยวไปลองกันว่าถ้าผมทำเองมันได้ดีกว่านั้นหรือเปล่านะครับ ในส่วนของความสะดวกสบายอุปกรณ์อื่นๆต่างๆนานาที่ให้มาต้องบอกว่า Sensing ตัวนี้เนี่ยนะครับมีการทำงานที่ดีนะตอบสนองได้อย่างรวดเร็วและที่สำคัญที่ผมชอบมากก็คือการเตือนของเขาไม่น่ารำคาญนะครับพอการเตือนของระบบต่างๆในตัวรถมันไม่น่ารำคาญเนี่ยสิ่งที่ดีก็คือเราไม่ต้องปิดมันนะครับถ้าเราไปขับรถที่ระบบเยอะแต่มันเตือนเยอะมากๆเนี่ยมีความไวสูงๆเนี่ยนะครับแบบเตือนแบบไม่มีเหตุไม่มีผลเนี่ยเราก็จะปิดมันเพราะเรารำคาญเนอะแต่ว่าเนี่ยเราลองขับมาดู sensing ระบบทั้งหมดที่เราใช้เนี่ยยังไม่ต้องปิดเลยนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้ลองใช้ระบบหลายๆระบบที่ Honda ให้มานะก็ต้องไปลองดูว่าเดี๋ยวจะเป็นยังไงมั่งมีระบบบางอย่างที่หายไปนะครับจาก Gen สิบนะเช่นระบบช่วยจอดนะอันนี้หายไปแต่ว่าตัวฟังก์ชันอื่นๆที่ให้มา ครบๆในตัวรถที่เพิ่มเข้ามาทั้งหมดเนี่ยนะครับเรื่องอุปกรณ์ความปลอดภัยที่ผมเน้นย้ำมากๆคือตัวถุงลมแปดใบก็ดี หรือตัวพวกระบบที่สามารถใช้งานผ่านเจ้าตัว Honda Connect ต่างๆนานาได้เนี่ยเรียกว่าครบครันแล้วก็สมบูรณ์แบบนะ อันนี้ขอบอกนะว่าเป็นจุดที่เป็นจุดขายหลักๆเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ Accord นะครับจะมาพร้อม สาม รุ่นย่อยนะครับ สี่ สีนะ แล้วก็ราคาตัวท็อปที่เราขายไปมาวันนี้ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าเกิดไม่เอาตัวนี้เอาตัวรองลงไปหรืออย่างตัว E หรือ อี แอล ก็จะราคาลดหลั่นลงไปนะ ตั้งแต่ล้านห้ากว่าๆขึ้นมา อันเนี้ยไปลองเลือกกันได้ ออปชันก็จะแตกต่างกันไป แต่ว่าตัวเครื่องยนต์นะครับให้มาเหมือนกันหมด ถุงลมให้มาเหมือนกันหมด แล้วก็ระบบความปลอดภัยก็จะลดหลั่นกันไปเล็กน้อยนะครับ แต่ Honda Sensing ที่เป็นระบบมาตรฐานเนี่ยให้มาอย่างครบครันนะครับ ก็ลองไปดูกันครับว่าชอบหรือไม่ชอบนะ เพราะว่าตอนนี้รถยนต์เนี่ยก็ลงโชว์รูมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปลองขับกันได้นะ ว่าเป็นยังไงบ้างแต่อย่างที่ผมบอกความน่าประทับใจในวันนี้ก็คือ การขับขี่ที่ตอบสนองความต้องการได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ฉับไวนั่นเองนะครับ วันนี้ก็จบกันแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการทดลองขับเบื้องต้นของเรานะ เอาเป็นว่าใช้เป็นข้อมูลพื้นฐานก็แล้วกันเผื่อคุณจะตัดสินใจไปซื้อนะครับ ถามว่าถ้าเทียบกับคู่แข่งนะครับอ่าตอนเนี้ยถ้าเทียบกับคู่แข่งสายตรงอย่าง Toyota Camry นะ ตัวเนี้ยผมว่าอาจจะเริ่มขับสนุกกว่า มีรูปทรงที่สวยงามแล้วก็สปอร์ตมากกว่าแล้วนะครับ ในขณะที่เรื่องของความสะดวกสบายของตอนหลังเนี่ยอาจจะต้องเทใจไปทางนั้นเขานิดนึงนะครับ ถ้าเป็นรถผู้บริหารนั่งอาจจะแบบยังต้องไหลไปนู้น ถ้าเทียบกับรถไฟฟ้า แม้ว่าจะสู้ไม่ได้ในเชิงของสมรรถนะ แต่ถ้าถามผมนะครับในเรื่องของการใช้งานระยะยาว ในเรื่องของการตอบสนองต่อการขับขี่ ก็ไม่แพ้แล้วนะ เพราะว่าผมถามจริงๆเถอะต่อให้คุณใช้รถยนต์ที่เป็น High Performance ศูนย์ถึงร้อยต่ำกว่า สี่ วินาที คุณจะใช้มันสักกี่ครั้งกันเชียวนะครับอย่างที่ถ้าตอบสนองความต้องการขับขี่ในเมือง ใช้งานในเมืองเนี่ย Accord ก็ให้ความสะดวกสบายตรงนั้นเนี่ยที่ดีกว่า นอกจากนี้นะครับเจ้าตัว e:HEV ระบบนี้นะครับก็จะมีการรับประกันนะไฮบริดของทั้งระบบเนี่ยอยู่ที่ ห้า ปี แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยรับประกัน สิบ ปีเลยนะครับเรียกว่าใช้กันไปยาวๆเลยมีปัญหา Honda ดูแลจัดการให้นะครับ วันนี้ก็ต้องจบกันแต่เพียงเท่านี้สำหรับ Honda Accord นะ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับ มีคำถามอะไรเพิ่มเติม ทิ้งข้อมูลเอาไว้นะ แล้วเดี๋ยวเรามาไล่ตอบกันนะครับ ส่วนการขับขี่โดยละเอียดเนี่ยเดี๋ยวรอ Honda ปล่อยรถทดสอบเดี่ยวก่อน เดี๋ยวเราเอามาลองกันให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ต้องฝากติดตามพวกเราทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท AutoFun ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ Facebook Fanpage YouTube Channel Application AutoFun Thailand นะครับ รวมถึง TikTok Channel ของเรานะครับ ก็ไปติดตามดูกันได้นะครับ วันนี้ไปกันครับ บาย